นี่คือโรงพยาบาลแม่สวย บริการดี มีคุณแสงไทยผู้ที่รักในวิชาชีพอย่างมาก พี่อิงรักในระเบียบวินัย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ใฝ่อาสา พี่น็อตก็เต็มใจให้บริการ มีความอ่อนน้อม รักสะอาด ที่สำคัญคือการเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง
โดยบุคลากรของเรายึดหลักคุณธรรม เมตตา กรุณา โดยมีผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ดูแลมิติ สี่ ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณ เจ้าหน้าที่ของเราประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย เพื่อให้ผู้มารับบริการได้รับความสะดวก ถูกต้อง ปลอดภัย และพึงพอใจครับ
การบริการทางด้านไอ้เดินไปเดินมานี่ก็เพิ่นก็ประคับประคองอยู่บางครั้งคนเฒ่าคนแก่นะในการประคับประคองดีอย่างดี
ช่วยเหลือคนไข้เนาะ เป็นหยังก็หมอก็ใจใส่ หมอเป็นคนใจดีทุกทุกคน อืม อู้ดีเนาะ บ่เอายศเอาเปรียบ
ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลนะคะ เราก็จะดูแลเหมือนญาติผู้ใหญ่ของเราเองนะคะ ดูแลด้วยใจนะคะ เห็นท่านมีความสุขเราก็มีความสุข
เมื่อเห็นท่านมีความสุขยิ้มได้รับยาและกลับบ้านอย่างปลอดภัยเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
จากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การจัดตั้งชมรมจริยธรรมดูเหมือนจะช่วยเยียวยาและบ่มเพาะจิตใจได้เป็นอย่างดี
เมื่อท่านออกจากสมาธิแล้ว ขอให้ทุกท่านมีสติทุกๆอิริยาบถค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมรมจริยธรรม โรงพยาบาลแม่สวย จังหวัดเชียงราย
เราได้รวมตัวกันเพื่อจัดตั้งชมรมเรารักแม่สวยขึ้นนะคะ รูปแบบจะเป็นการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์กับข้างนอก แล้วก็กิจกรรมของเราเนี่ยค่ะทำมาปีนี้เป็นปีที่เก้านะคะ แล้วก็โครงการคลายหนาวให้น้อง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในของชมรมเรารักแม่สวยก็ทำเป็นปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
หลังจากได้เข้าร่วมโครงการของทางโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ ทำให้มีความสุขค่ะ
เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง และทำรงรักษาไว้ทุกโครงการ เพื่อสร้างข้าราชการคนรุ่นใหม่ ให้เป็นข้าราชการที่ดี ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย
การที่โรงพยาบาลแม่สรวยเป็นโรงพยาบาลด้านคุณธรรมได้นั้น เกิดจากการมีส่วนร่วมและความร่วมมือของทุกฝ่าย ทำให้เกิดผลดีต่อผู้ใช้บริการ และเสริมสร้างองค์กรสุขภาวะที่ยั่งยืนได้
เพราะเราคือที่พึ่งของประชาชน